เหมือนแกจะทิ้งทวนอะไรไงก็ไม่รู้นะสำหรับคุณแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยแกยังคงเดินหน้าทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นนะรวมถึงการฟ้องร้องนะครับล่าสุดเนี่ย SEC กลตสหรัฐเนี่ยนำโดยแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยสั่งฟ้อง Consensus นะฮะก็เป็นบริษัทที่พัฒนา MetaMask นะฟ้อง MetaMask นั่นแหละนะฮะเรื่องของการไปซื้อไปขายไปโอนสินทรัพย์ที่ unregistered token นะฮะ as unregistered uh, security นะโดนข้อหานี้อีกแล้วนะข้อหานี้มันคุ้นๆนะอันที่มันไม่ register นะแต่พอถามไปว่าแล้วอันไหนมัน register บ้างแกก็ไม่ตอบนะแล้วใช้หลักการไหนในการ register ก็ไม่ตอบ ผมไม่รู้หรอกแกอาจจะหวังดีกับนักลงทุนจริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเรื่องของความโปร่งใสอะนะฮะเรื่องของความชัดเจนในตัวตัวบทกฎหมายนะฮะกฎหมายเนี่ยมันควรเข้าใจง่ายหนึ่งก่อนมันควรเข้าใจง่ายใครอ่านแล้วควรจะตีความไปในทิศทางเดียวกัน ทีนี้ถ้ามันมีกฎหมายบางอย่าง อย่างเช่นเอ่อ Harvey's Law เนี่ยที่ถกเถียงกันตกลงมันเป็น security หรือมันเป็นเอ่อ commodities นะฮะมี สามสี่ ข้อนั่นนะ ถ้ามันเข้าใจไม่ตรงกัน คนที่ควรจะต้องเป็นหัวหอกหรือเป็นโต้โผในการดำเนินการเรื่องนี้ก็คือกลตสหรัฐนะกลตเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยเฉพาะยิ่งไอ้ Harvey's Law เนี่ยบังคับใช้กฎหมายอะไรก็ว่าไปนะฮะต้องออกมาอธิบายนะว่าในมุมมองกลตเนี่ยมองกฎหมายเนี่ยมองยังไงนะฮะว่างี้นี่นี่อย่างงี้เข้าข่ายอย่างงี้ไม่เข้าข่ายอะไรเงี้ยเพราะว่างั้นประชาชนสับสน Exchange ก็สับสนนะตกลงเหรียญไหนได้เหรียญไหนไม่ได้นะใช้คำว่าเหรียญส่วนใหญ่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยมันเหรียญส่วนใหญ่คือเหรียญไหนนะครับพอถามเจาะไปว่าอ่ะแล้วเหรียญนี้ใช่ไหมเหรียญนี้ใช่ไหมเราก็พยายามจะ work out ว่าอ๋อถ้า Ethereum ใช่ Solana ไม่ใช่แล้ว บี ที ซี ก็ใช่แล้วไอ้นั่นก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็จะพอจะจับจุดได้ว่าเอ้ยเขาใช้หลักการอะไรในการวิเคราะห์นะแต่ว่าพอมันไม่เคลียร์เช่นนี้ Industrial มันก็ไปลำบากแต่ว่าดูเหมือน Gary Gensler จะไม่อยากให้มีอุตสาหกรรมนี้เลยอยู่เลยนะโดยตัว Cryptocurrency อาจจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดเลยแต่ว่าด้วยความที่มันพูดยากก็เลยใช้คำว่าภาพใหญ่แล้วกันนะส่วนใหญ่มันจะผิดกฎหมายอะไรแบบนี้นะครับล่าสุดก็จัด MetaMask ซะหนักเลยนะฮะ MetaMask เนี่ย service หนึ่งเลยที่กลตสหรัฐพุ่งเป้าไปนะก็คือเรื่องของการไป stake นะฮะคุณสามารถ stake นู่น stake นี่ผ่าน MetaMask ได้แล้วมีฟังก์ชันในการ stake นะครับ stake เอ่อ แอล ดี โอ แอล สอง Rocket Pool อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีเชื่อมโยงกับ MetaMask ซึ่งก็จะสะดวกสบายมากขึ้นเมื่อ MetaMask ไปทำแบบนี้นะฮะกลตก็ฟ้อง ทีนี้มาฟ้องเอาปลายยุคเนี่ยน่าสนใจนะต้องไปรอลุ้นนี่คือการทิ้งเผือกร้อนนะผมผมมองว่างั้นนะทิ้งเผือกร้อนไว้ให้กลตหรือประธานกลตคนต่อไปมารับเผือกต่อนะคุณต้องคิดนะว่าสมมติคนใหม่มารับอ่ะคนใหม่ก็จริง fresh ใหม่หมดแต่คนก่อนอ่ะเราก็ต้องแบบเหลือทางไว้เขาถูกป่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเอาคำสั่งเก่าๆ cancel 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 หมดนะฮะยกเว้นมันค่อนข้างที่จะเห็นต่างกันจริงๆนะอาจจะไป cancel ซึ่งมันก็ต้องเสียหน้ากันพอสมควรแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทำกันหรอกนะฮะการไปขัดขวางไอ้คนก่อนนะมันก็ต้องไว้หน้ากันนิดนึงนะฮะนี่น่าสนใจนะการทิ้งเผือกร้อนไว้แบบนี้นะคนใหม่มาก็ต้องดำเนินเรื่องกันต่ออีกนะฮะฟ้องกันไปนะรอดูแล้วกันไอ้คนที่แล้วบอกว่าผิดนะคนใหม่มาจริงๆตัวเองมองว่าไม่ผิดแต่ว่าต้องมาดำเนินการฟ้องกันต่ออะไรแบบเนี้ยนะก็รอดูแล้วกันว่าอุตสาหกรรมมันจะวุ่นวายแค่ไหน นะหลังจากนี้